เจ้าหญิงสิริวัณณวนารี นารีรัตนราชกัญญา พระธิดาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระองค์ทรงเป็นเจ้าหญิงผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถรอบด้าน ทั้งด้านศิลปะ กีฬา แฟชั่น และพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคนไทย วันนี้เราจะขอนำคุณผู้ชมพาไปรู้จักกับ ห้า เรื่องราวที่หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับความชอบและพระจริยวัตรของพระองค์ ที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเจ้าหญิงสิริวัณณวนารี คือแรงบันดาลใจที่งดงามของคนรุ่นใหม่จริงๆ หนึ่ง พระองค์หญิงทรงรักม้าและสุนัขมากเป็นพิเศษ เจ้าหญิงสิริวัณณวนารี พระองค์ทรงโปรดการขี่ม้าเป็นอย่างมาก และยังทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยอีกด้วย พระองค์นั้นเคยเป็นตัวแทนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในการขี่ม้าหลายประเทศ และยังคว้าเหรียญเงินในซีเกมส์ และนอกจากม้า พระองค์ยังทรงรักสุนัขเป็นอย่างมาก โดยมักจะมีภาพของสุนัขทรงเลี้ยงที่ปรากฏอยู่ข้างกายอยู่เสมอ ซึ่งบ่งบอกถึงความรักต่อสัตว์ที่สะท้อนถึงพระเมตตาและความอ่อนโยนของเจ้าหญิง อีกทั้งความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตทุกชนิด สอง แฟชั่นกับผ้าไทย จากความชอบสู่การอนุรักษ์ เจ้าหญิงสิริวัณณวนารี ทรงจบการศึกษาด้านแฟชั่นดีไซน์ จากสถาบันดังในฝรั่งเศส และทรงได้ออกแบบเสื้อผ้าภายใต้แบรนด์ Sirivannavari สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดของแบรนด์ของพระองค์นั้น คือการนำผ้าไทยมาผสมผสานกับดีไซน์ใหม่ได้อย่างลงตัว พระองค์ยังทรงริเริ่มโครงการผ้าไทยใส่ได้ในทุกวัน เพื่อส่งเสริมให้คนไทยภูมิใจในผ้าพื้นเมืองของไทย และเมื่อทรงถามพระองค์ว่าทำไมถึงอยากเป็นดีไซเนอร์ พระองค์หญิงนั้นได้ตอบเพียงสั้นๆว่า เพราะมีคุณย่าเป็นแรงบันดาลใจ นั่นก็คือสมเด็จพระราชินีนาถที่ทรงนำผ้าพื้นเมืองของไทยมาประยุกต์ใช้เป็นชุดไทยในปัจจุบันให้เราได้สวมใส่และภาคภูมิใจ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าแฟชั่นสำหรับพระองค์หญิงนั้นไม่ใช่แค่ความงามแค่ภายนอก แต่คือการสืบสานรากเหง้าและวัฒนธรรมไทย ให้ชาวโลกได้รู้จัก สาม พระองค์ทรงรักกีฬาในทุกประเภท นอกจากการขี่ม้าแล้ว พระองค์หญิงยังทรงโปรดกีฬาทุกประเภท ทั้งแบดมินตัน ว่ายน้ำ วิ่ง และเทนนิส พระองค์นั้นยังเคยเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย และคว้าเหรียญทองในซีเกมส์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์วัย กีฬาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพระองค์หญิง ที่หล่อหลอมให้พระองค์นั้นทรงมีวินัย เข้มแข็ง และอดทน เหมือนพระราชบิดา พระองค์มักจะตรัสเสมอว่า กีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขันของใคร แต่คือการที่เราเอาชนะใจตัวเอง สี่ ศิลปะและดนตรีคือภาษาของหัวใจ พระองค์ทรงโปรดการวาดภาพและดนตรีเป็นอย่างมาก ผลงานของพระองค์หญิงนั้นมักสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์และความอ่อนโยนที่ลึกซึ้งทางอารมณ์ พระองค์ทรงเล่นเปียโน และยังทรงร่วมออกแบบเครื่องประดับและศิลปะร่วมสมัยหลายชิ้น ศิลปะสำหรับพระองค์นั้นไม่ใช่แค่ความงาม แต่มันคือการสื่อสารความรู้สึกออกมา เพื่อเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมไทยให้ออกไปสู่สายตาภายนอก ห้า พระองค์หญิงทรงรักการทำอาหารเพื่อสุขภาพ อีกหลายด้านที่คนอาจไม่รู้ พระองค์หญิงของเรานั้นทรงรักการทำอาหารเป็นอย่างมาก และพระองค์ได้ทรงใส่ใจในเรื่องโภชนาการ และมักจะทดลองการทำเมนูสุขภาพด้วยตัวของพระองค์เอง เพราะพระองค์หญิงนั้นเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการกินที่ดี และยังทรงใช้โอกาสนี้เผยแพร่วัฒนธรรมอาหารไทย ให้ชาวต่างชาติได้รู้จักอาหารไทย หรือไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยแท้ หรืออาหารไทยแบบฟิวชั่น พระองค์นั้นสามารถผสมผสานได้อย่างมีเอกลักษณ์และลงตัว เจ้าหญิงสิริวัณณวรีไม่ได้เป็นเพียงเจ้าหญิงผู้ที่ทรงเปี่ยมไปด้วยพระสิริโฉมที่งดงาม แต่พระองค์นั้นยังเป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ใช้ความสามารถและหัวใจเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และพระองค์นั้นได้พิสูจน์แล้วว่าความงามแบบไทยและความสามารถที่งดงาม ทันสมัยและยิ่งใหญ่ได้ เมื่อเรานั้นเชื่อในรากเหง้าของเราเอง